พลังงานไฟฟ้านะคะหันกลับมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
พร้อมคณะกรรมการ กองทุนแสงอาทิตย์คณะผู้บริหารครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีขอขอบคุณท่าน ดร.วัชระ เกิดสินผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาส่งเสริมประสานงานกิจการนักศึกษา และกิจการพิเศษเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด ตัววิทยาลัยแสงอาทิตย์ Solar Generation วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีในวันนี้ กองทุนแสงอาทิตย์ได้เปิดโครงการเฟส 2 Solar Generation สร้างแหล่งเรียนรู้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ เพื่อเปิดความรู้สู่คนรุ่นใหม่สายอาชีพและช่วยลดค่าไฟฟ้าให้วิทยาลัย วางเป้าตั้งโซลาร์รูฟท็อป หรือระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาให้กับสถาบัน การศึกษาสายอาชีพ 7 แห่ง แห่งละ 10 กิโลวัตต์ทั่วประเทศสำหรับเป้าหมายของโครงการเฟส 2 Solar Generation กองทุนแสงอาทิตย์ได้ประสานความร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิค วิทยาลัยอาชีวะและวิทยาลัยการอาชีพเพื่อนำระบบโซลาร์เซลล์ไปติดตั้งบนหลังคาอาคารเรียนรวม 7 แห่ง โดยเรียงลำดับ ดังต่อไปนี้ 1. วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรี 2. วิทยาลัยการอาชีพแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง 3. วิทยาลัยเทคนิคสกลนคร จังหวัดสกลนคร 4. วิทยาลัยการอาชีพกระบุรีจังหวัดระนอง 5. วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา 6. วิทยาลัยเทคนิคโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีและ 7 วิทยาลัยการอาชีพอัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ท่านผู้อำนวยการท่าน รองผู้อำนวยการ คุณครูบุคลากรทางการศึกษา ลูกๆนักเรียนนักศึกษา คณะกรรมการกองทุน แสงอาทิตย์ นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ รับเกียรติได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด วิทยาลัย แสงอาทิตย์ Solar Generation วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีเป็นแห่งแรกในวันนี้ ตามที่ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวรายงาน ได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ ด้วยความร่วมมือของเครือข่าย ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม ทางด้านผู้บริโภค ด้านการพัฒนาเด็ก ด้านสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาที่ยั่งยืนของกองทุนแสงอาทิตย์ ประสบความสำเร็จในการดำเนินงานในเฟสที่ 1 โดยได้ระดมเงินจากการบริจาคของประชาชนทั่วประเทศ และติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาอาคารให้กับโรงพยาบาลภาครัฐ 7 แห่งทั่วประเทศ รวมกำลังผลิตไฟฟ้าทั้งสิ้น 245 กิโลวัตต์ และเปิดโครงการเฟส 2 Solar Generation ครั้งนี้จะเป็นการสร้างแหล่งเรียนรู้เป็นพลังงานไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์ สู่คนรุ่นใหม่สายอาชีพ และลดการใช้ไฟฟ้าให้กับสถานศึกษา ผมขอขอบคุณกองทุนแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ และวิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี ที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างดี